เดี๋ยวขอสัก3ตัว 3-4 ตัวแล้วกันเอาลากเยอะๆหน่อย นะครับ ลากเยอะๆหน่อย เอาละครับบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าระหว่างเสื้อหนอนแดงกับเสื้อ Evil Druid นะครับอันไหนอ่ะเอามาลงดันแล้วดีกว่ากันหรือว่ามันเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมาทดลองให้ดูนะครับว่าเสื้อ2ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงอันดับแรกก็คือเสื้อหนอนแดงเนี่ยมันทำให้เสื้อเรากลายเป็น ธาตุพิษใช่ไหมทำให้ชุดเกราะเป็นธาตุพิษนะครับส่วนอีกตัวนึงก็คือเสื้อ Evil Druid ทำให้ชุดเกราะเป็นธาตุ undead ซึ่งธาตุ undead เนี่ยจะทำให้ไม่ติดพิษนะครับเดี๋ยวลองในดันกันเลย ลุย เข้ามาถึงด้านหนอนแล้วก็คุยกับ Chaos ได้เลยนะครับนะ แล้วรอคุยกันเสร็จ แล้วเดี๋ยวหนอนมันก็จะปรากฏออกมาในการทดลองครั้งนี้ผมจะใช้เป็น Soul Link นะครับเพื่อที่จะได้มายืนทน damage นะครับว่า มันเป็นยังไงนะมันแตกต่างกันไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากผมใส่เสื้อหนอนแดงก่อนนะครับนะ นี่เสื้อหนอนแดงนะครับ โอเคโผล่มาแล้ว เดี๋ยวขอสัก3ตัว 3-4 ตัวแล้วกันเอาลากเยอะๆหน่อย นะครับ ลากเยอะๆหน่อย3ตัวน่าจะกำลังดีมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ใส่ Dark Lord เดี๋ยวก่อนนะอยากดู damage นะ โอเคเห็นไหมฮะ ดู damage ที่ลดลงไปนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะปั๊มด้วยนะปั๊มช่วยหน่อย อันนี้คือใส่เสื้อการ์ดหนอนแดงนะครับ ซึ่งเสื้อก็จะกลายเป็นธาตุพิษนะครับก็จะโดนทีละ48นะฮะ เดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนเป็นเสื้อการ์ด Evil Druid นะครับซึ่งจะเปลี่ยนเสื้อเราให้เป็น undead นะครับ อันนี้ครับเป็นไงฮะโดนแค่ทีละหนึ่งเองนะครับ ทีนี้ก็จะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเสื้ออะไรมันแบบ มันดีกว่ากันนะ ไอตัวนึงมันเปลี่ยนเป็นธาตุพิษไง ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน ได้เรื่องของ skill ด้วยหรือเปล่าเพราะว่า undead เนี่ย มันจะไม่ติดธาตุพิษเลยแต่ถ้าเสื้อพิษเนี่ยมันอาจจะติดแต่ว่ามันจะโดน damage แรงกว่านะครับอันนี้ถ้าเกิดใครมีคำตอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับอันนี้ผมก็มาลองให้ดูนะเป็น Soul Link เห็นไหมโดนทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะ ที่ผมเอามาลอง ให้ดูไม่ใช่อะไรเผื่อบางคนแบบจะลากไงลากเยอะๆเลยแบบ เอ้ยเปลี่ยนเป็นเสื้อหนอนแดงก็แล้วทำไมมันยังตายง่ายอยู่วะอะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนลากเยอะอันนี้แค่3ตัวนะครับนะ ถ้าเกิดแบบมี4ตัวเนี่ยเลือดก็ลดหวบนะเดี๋ยวเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นเสื้อหนอนแดงนะเห็นไหมมันก็หวบอยู่เหมือนกันนะเห็นไหม อันนี้ต้องบอกก่อนนะผมถือโล่บิ๊กฟูดด้วยนะครับซึ่งกันพวกแมลงนะ 30% นะฮะถ้าไม่ใส่นี่ลดเยอะกว่านี้อีกมั้งเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวขอปั๊มกัน ถอดโล่ บิ๊กฟูดนะครับ เห็นไหมตัวแรงกว่าเดิมอีกนะ <laughs> นี่ใส่เสื้อหนอนแดงก็คือแบบมันก็ช่วยนิดเดียวนะ หรือแทบไม่ช่วยเลยวะเนี่ย นะเอาเป็นว่าใส่เสื้อ Evil Druid เดี๋ยวจะโดนทีละหนึ่งนะครับ เห็นไหมโดนทีละหนึ่งลองถอดโล่หนอนแดงเอ้ยโล่บิ๊กฟูดดูนะ ก็ยังโดนทีละหนึ่งอยู่ดีนะครับสรุปก็คือ ใส่เสื้อ Evil Druid ดีที่สุดครับนะมันไม่ติดพิษ ใส่เสื้อ หนอนแดงที่เป็นธาตุพิษเนี่ยมันยังโดน damage เยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือถ้าใครทราบข้อมูลเชิงลึกนะครับว่าเอ๊ะทำไมเสื้อพิษเนี่ยมันโดน damage แรงขึ้น อาจจะเพราะว่าเสื้อพิษมันโดนธาตุพิษจาก skill ธาตุพิษผมไม่รู้มันใช้ skill อะไรนะอันเนี้ย <laughs> ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับนะ นี่ เห็นไหม ถ้าหลายตัวนี้ก็สบายเลยนะเพราะใส่เสื้อ Evil Druid นั่นเองนะครับ เนี่ยก็ฝากด้วยนะครับ